ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงสามหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกนะคะ วิธีสังเกตอาการแพ้เนี่ยสังเกตยังไงมีอาการยังไง สาเหตุต่างๆของการแพ้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และหัวข้อที่สามก็คือในเรื่องของการเลือกแชมพูที่เหมาะสมกับน้องหมาของเรานั่นเองนะคะ ใครที่เลี้ยงน้องหมาขนสั้นแล้วก็มีความผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะอยู่กับฝนที่ช่อง Smile Dog Home นี่เลยค่ะ เราอยู่กับสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องของผิวแพ้ง่ายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะว่าการดูแลเรื่องผิวแพ้ง่ายของน้องหมาต่างๆนะคะ เราดูแลกันยังไงนะคะ ก็ฟังให้จบนะจ๊ะ ใครที่เลี้ยงสุนัขสายพันธุ์เหล่านี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็น Bull Terrier นะคะ French Bulldog American Bully หรือว่า English Bulldog นะคะ หรือว่าจะเป็นพันธุ์ปลั๊ก
เนี่ยเหมือนจะดูแลง่ายใช่ไหมเพราะว่าเป็นน้องหมาที่ขนสั้นอ่ะใช่ค่ะดูแลง่ายในเรื่องของการอาบการเป่านะคะ แต่เรื่องของผิวนะคะ น้องนั้นบอบบางนะเห็นหน้าโหดๆแบบนี้นะคะ ผิวบอบบางนะจ๊ะด้วยความที่น้องขนสั้นเนาะมันก็จะทำให้ผิวหนังของเขานะคะ มีโอกาสที่จะสัมผัสกับสิ่งต่างๆง่ายมากๆนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงสามหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกนะคะ วิธีสังเกตอาการแพ้เนี่ยสังเกตยังไงมีอาการยังไง สาเหตุต่างๆของการแพ้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ และหัวข้อที่สามก็คือในเรื่องของการเลือกแชมพูที่เหมาะสมกับน้องหมาของเรานั่นเองนะคะ ใครที่เลี้ยงน้องหมาขนสั้นแล้วก็มีความผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ลองดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ วิธีสังเกตอาการแพ้ของน้องหมานะคะ สังเกตยังไง ข้อแรกเลยที่เห็นชัดเลยนะคะ ก็คือมีอาการคันค่ะ
คันตลอดเวลาคันไม่หยุดคันไม่หยุดไม่หย่อนคันไม่พักเลยนะคะเกาอยู่นั่นแหละนะคะบางทีก็เอาตัวเนี่ยไปถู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 กับสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ
ข้อที่สองนะคะก็คือการที่เขามีตุ่มแดงมีผื่นแดงนะคะ มีเม็ดนะคะ เป็นผื่นๆเนี่ยบริเวณผิวหนังส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่บอบบางอย่างเช่นใต้ท้องนะคะ หรือว่าอุ้งเท้าเขานะคะ อันนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกถึงพวกอาการแพ้สัมผัสต่างๆนั่นเองก็มีอาการผิวหนังผุพองผิวแดงนะคะ ที่ขนร่วงเป็นหย่อมๆแล้วก็ ไม่มีขนขึ้นใหม่นะคะ อันนี้คืออาการผิวแพ้นะคะ ขนร่วงที่ไม่ใช่การผลัดขนนะทุกคน ผลัดขนกับขนร่วงเนี่ยมันต่างกันนะคะ ฝนเคยทำคลิปเอาไว้แล้วก็สามารถไปดูกันได้ ต่อไปก็จะมีผิวที่มันแล้วก็เยิ้มมีกลิ่นนะคะคืออาการที่ผิดปกติที่เราควรจะสังเกตได้ภายนอกนะคะ ว่าเขาเนี่ยเริ่มมีอาการแพ้แล้วนะ แล้วสาเหตุของอาการแพ้มีอะไรบ้าง สิ่งแรกนะคะที่เจอกันบ่อยๆเลยเนี่ยก็จะเป็นพวกแพ้อาหารนั่นเองนะคะเอาที่แบบยอดฮิตเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกแพ้โปรตีนในไก่ เนื้อไก่เนื้อวัวนะคะ หรือว่าจะเป็นการแพ้นมวัวนะคะธัญพืชบางชนิดในอาหาร สารปรุงแต่งต่างๆ บางตัวนะคะ เกิดปัญหาก็คือกินอาหารชนิดเดิมๆเป็นเวลานานเนี่ยอยู่ดีๆก็เกิดอาการแพ้ เออตั้งนานทำไมเพิ่งมาแพ้ไก่ทั้งที่แบบที่ผ่านมากินไก่นะคะ อันนี้มันก็เกิดได้นะคะ คือเวลาเขาแพ้อาหารนะคะ มันก็จะแสดงอาการออกมาทางผิวหนังนะคะ โดยเฉพาะช่วงใบหน้านะคะ ตรงตาเนี่ยจะมีขี้ตาเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบคราบน้ำตาเยอะเนี่ย แล้วก็อาจจะมีขนร่วงด้วยนะคะ แล้วก็ผิวหนังเนี่ยอาจจะมีการแดงอักเสบได้ อย่างถ้าเป็นการแพ้นมวัวเนี่ยอาจจะมีการถ่ายเหลวร่วมด้วยนะคะในเรื่องของการแพ้นะคะฝนแนะนำว่าถ้าสงสัยว่าน้องหมาเนี่ยมีการแพ้อาหารนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะนะคะฝนแนะนำว่าให้ไปปรึกษาสัตวแพทย์จะดีที่สุดนะก็คือสัตวแพทย์เนี่ยก็จะสามารถระบุชนิดของอาหารที่น้องหมาเราแพ้ได้นะคะ จะมีการตรวจวินิจฉัย เบื้องต้นว่า น้องเนี่ยแพ้อาหารชนิดไหนนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยเลี่ยงอาหารชนิดนั้นไปเลยนะคะ ในบางตัวก็อาจจะมีการแพ้ดิน แพ้ทราย แพ้หญ้าก็มีนะคะ สังเกตบริเวณหน้าท้องเขานะคะ เพราะหน้าท้องเนี่ยจะเป็นส่วนที่โดนโดนกับพื้นโดยตรงนะ ในเรื่องของแชมพูก็ดีนะคะ หลังอาบน้ำเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะ หลังหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีอาการคัน มีอาการแดงที่ผิวหนังนะคะ แล้วก็เกาจนขนหลุดขนร่วงแบบนี้เนี่ยมันไม่ปกติแล้ว แสดงว่าน้องแพ้แชมพูไปก่อนเลยนะคะ คือถ้าแพ้แชมพูตัวไหนคือทิ้งไปเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่าการรักษาเนี่ยมันก็คือใช้เงินเยอะกว่าอยู่แล้วถูกไหม ข้อต่อไปนะคะ คือการติดเชื้อของผิวหนังนั่นเองค่ะ อย่างเช่นเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะคะ เชื้อยีสต์นะคะ พวกนี้เนี่ยจะชอบความชื้นมากค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดจากบริเวณที่เป็นมุมอับเนาะแบบใต้รักแร้เอยนะคะ หรือว่าจะเป็นซอกหูอุ้งเท้าอะไรแบบนี้นะคะ สุนัขทุกตัวเนี่ยอาจจะมีเชื้อแบบนี้อยู่แล้วที่ตัวนะคะ ก็คือหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาภูมิตกนะคะ หรือว่าร่างกายอ่อนแอมากๆเนี่ยเชื้อพวกนี้อาจจะขึ้นมาได้นะคะ มันก็มีหลายสาเหตุ อย่างเช่นพวกปรสิตนะคะ พวกเห็บหมัดไรอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นตัวเนาะ มันก็จะเดินไปทั่วนะคะ มันก็จะทั่วตัวนี่แหละ ถ้าเป็นที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถลามไปได้ หรือบางตัวจะเป็นพวกไรขี้เรื้อนนะคะ เรื้อนเปียก เรื้อนแห้งอะไรแบบนี้ คือเรียกว่าผิวหนังภายนอกเนี่ยมีการติดเชื้อแล้วล่ะ กลุ่มนี้นะคะ อาจจะต้องรักษาโดยการใช้แชมพูยา ก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะร่วมด้วยนะคะจำไว้เลยนะคะ ถ้าน้องเนี่ยเป็นโรคผิวหนังที่เหมือนกับมีการติดเชื้อแล้วเราต้องไปพบสัตวแพทย์นะคะ เพราะว่าสัตวแพทย์นะคะเขาจะทำการขูดผิวหนังค่ะทุกคน เอาไปส่องกล้องนะคะ แล้วก็วินิจฉัยดูว่าอ่ะตอนนี้นะคะน้องเป็น โรคผิวหนังเกี่ยวกับอะไร เป็นเชื้ออะไรนะคะ จะได้ใช้แชมพูยาที่ถูกกลุ่มเนาะ ในกรณีที่เราไม่รู้เลยอะว่าน้องเป็นเชื้ออะไรนะคะ บางทีเราไปจับฉายมั่วซั่วนะคะ เอาตัวนู้นมาใช้ตัวนี้มาใช้รักษาผิดวิธียิ่งไปกันใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวไหนนะคะที่ยังไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรหรอก แต่ว่าอยากป้องกันเอาไว้นะคะ ฝนก็จะแนะนำว่าให้กินยาป้องกันเห็บหมัดของ เนกาสเปกตราเนาะ ฝนเคยทำคลิปไว้แล้วเช่นกันนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ยาเห็บหมัดตัวนี้เนี่ยมันก็จะครอบคลุมในเรื่องของเรื้อนเปียกเรื้อนแห้งไรในหูอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะ มันก็จะช่วยได้เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าหมาของฝนเองเนี่ยก็กินอยู่นะ ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวหนังใดๆเลยนะคะ ก็มันช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ มาถึงเรื่องการเลือกแชมพูกันดีกว่าค่ะทุกคน ในน้องหมาผิวแพ้ง่ายเนี่ยควรใช้แชมพูแบบไหน ควรใช้แชมพูยาหรือว่าควรใช้แชมพูปกติ การเลือกแชมพูสุนัขนะคะฝนแนะนำเลยว่าควรจะเลือกที่เป็นของสุนัขเท่านั้นนะคะ ไม่ควรจะเอาแชมพูของคนหรือว่าของเด็กน้อยมาใช้กับน้องหมานะคะ เพราะว่าค่า พี เอช ไม่เหมือนกันเลยค่ะ ของคนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นะคะ แต่ของน้องหมาเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะคะ แชมพูนะคะ เวลาเราใช้นะคะ ไม่ใช่ว่าเทลงไปในตัวน้องหมาเลยนะคะ แชมพูเนี่ยมีความเข้มข้นเจือจางแชมพูนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เจือจางกับน้ำเนาะ มันก็จะช่วยให้แชมพูเนี่ยมีความแบบอ่อนลง แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้เกลี้ยงได้ดีกว่า ในบางยี่ห้อมันก็จะมีเขียนไว้ว่าผสมน้ำหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสี่ อะไรแบบนี้นะคะ คือแล้วแต่ยี่ห้อเนาะไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้ายี่ห้อไหนไม่มีบอกไม่มีเขียนนะคะ ก็คือจะต้องเจือจางนะจ๊ะ เราควรที่จะเลือกสูตรอ่อนโยนค่ะ แชมพูสูตรอ่อนโยนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะเป็นเจลใสนะคะ เจลใสเนี่ยมันมันจะเป็นสีอะไรก็ได้เนาะ อ่านฉลากนิดนึงว่าเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ หรือว่าพวกออร์แกนิก ไม่มีสาร กันเสียไม่มีพาราเบนนะคะ หรือว่าไม่มีแบบพวกแอลกอฮอล์หรือพวกแบบน้ำหอมที่มันปริมาณที่เยอะเกินไปเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้น้องหมาเนี่ยไม่เกิดอาการแพ้นะคะ ปัจจุบันนะคะแชมพูน้องหมาที่เป็นแบบออร์แกนิกเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อมากๆนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะคะ ถ้าผิวหนังติดเชื้อนะคะ เป็นผื่นบ่อยนะคะ แพ้ง่ายเยอะๆเนี่ยฝนก็จะแนะนำว่าให้ใช้แชมพูยาร่วมกับแชมพูที่ใช้ปกตินะคะ ใช้สลับกันนะคะได้หรือว่าบางทีก็อาจจะใช้รอบแรกเนี่ยเป็นแชมพูปกติ รอบที่สองเป็นแชมพูยาแบบนี้ก็ช่วยได้นะคะ มียี่ห้อนี้นะคะติดบ้านเอาไว้นะคะ หรือว่าจะเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ คือมันมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แต่แชมพูยาส่วนที่เป็นที่ฝนได้บอกไปราคาที่ไม่ได้แพงมากแล้วก็คุณภาพก็ดีนะคะ ต่อไปนะคะ การบำรุงขนบำรุงผิวหนังนะคะ สามารถบำรุงพวกน้ำมันปลา น้ำมันงาขี้ม้อน น้ำมันมะพร้าวเนี่ยให้น้องหมาเนี่ยทานเข้าไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องการบำรุงผิวบำรุงขนเนี่ยไม่ให้เกิดการแพ้ง่ายได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ตัวไหนที่บำรุงมาเนี่ยคือจะรู้เลยว่าขนสวยมากนะคะ ตัวก็จะลื่นนุ่มเลยแหละ การอาบทุกครั้งนะคะ ควรจะต้องเป่านะคะ ทุกคนเป่าให้แห้งเลยนะคะ อย่าลืมว่าพวกเชื้อพวกนี้มันชอบความชื้นนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยการเลือกแชมพูการอาบของเราทุกอย่างดีหมดแต่ไม่เป่าคือจบนะจ๊ะสรุปเลยนะคะ ก็ในน้องหมาขนสั้นนะคะฝนจะบอกว่าไม่ต้องอาบน้ำแบบบ่อยเกินความจำเป็นนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คืออาหารเนี่ยแหละค่ะทุกคน เรื่องอาหารแล้วก็เรื่องแชมพูเนี่ยก็สองอย่างนี้ก็คือควบคู่กันนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องน้องหมานะคะ สามารถกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเนี่ยเราก็จะได้มาเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย